กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับ วันนี้ก็จะมาสรุปผลแล้วก็ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ NXT 2.0 วันที่ 14 เดือนกันยายนปี 2021 นะครับ วันนี้เนี่ยเรื่องราวหลักๆ ก็จะมีการชิงแชมป์ NXT Champion นะครับที่ซามูโจเนี่ยเพิ่งสละแชมป์ไปเนื่องจากอาการบาดเจ็บ ก็จะมีพีทดันนะครับเจอกับไคโอไลลี่เจอกับทอมัสโซแชมปาแล้วก็เจอกับ LA Knight นะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะเป็นสัปดาห์แรกนะครับของ New NXT หรือ NXT 2.0 นะฮะ ก็จะมีการเปลี่ยนธีมไปให้ดูสดใสมากขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ดูเหมาะสมกับเด็กๆมากขึ้นนั่นเอง รวมทั้งนะครับวันนี้เนี่ยก็ยังมีการแต่งงานนะฮะระหว่าง Indi Hartwell แล้วก็ Dexter Lumis นะครับ ซึ่งทั้งสองคนนี้ก็รักใคร่ชอบพอกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เรียกได้ว่าสักพักใหญ่ๆเลยละกัน อีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องติดตามนะฮะก็คือ Mandy Rose ที่เป็นหัวหน้ากลุ่มของ Gigi Dolan แล้วก็ Jacy Jayne นะครับ ที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยโดนถีบจนหน้าหักไปนะฮะแล้วก็หายไปเลยหลังจากแมตช์วันนี้ครับก็จะต้องมาดูว่าเคดินคาร์เตอร์เคซี่คาเทนซาโรแล้วก็ซาเร่ที่โดนกลุ่มนี้ลอบทำร้ายไปก่อนหน้านี้เนี่ยจะจัดการยังไงบ้างในสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก่อนที่จะเริ่มกันนะครับ ขออนุญาตโปรโมทสักนิดหนึ่ง ถ้าใครอยากจะสนับสนุนและเป็นกำลังใจนะฮะ ก็สามารถสมัครสมาชิกด้านล่างได้เลย เพียงเดือนละ 50 บาทเท่านั้นนะครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มรายการกันเลยดีกว่า เปิดรายการมาด้วยคู่แรกนะครับทุกคน LA Knight เจอกับ Bron Breakker แมตช์นี้เนี่ยดูมีความเป็น WWE มากขึ้นนะครับ ตัวของ LA Knight เนี่ยรับหน้าที่ในการดำเนินเนื้อเรื่องในแมตช์ได้อย่างดีนะครับ ทั้งในช่วงของการที่ได้เปรียบแล้วก็เสียเปรียบเนี่ย LA Knight เป็นคนที่ทำให้แมตช์มันดูมีมิติมากขึ้น แต่ในด้านของ Bron Breakker นะครับ มาในแนวของการพูดน้อยต่อยหนัก ถ้าไม่เยอะจังหวะไม่มาก เน้นลูกหนักในแต่ละดอกนะครับ พร้อมทั้งพละกำลังที่มากกว่า LA Knight อย่างมหาศาลละกันนะครับ ตอนจบเนี่ย Bron Breakker ใส่ Power Slam กดนับ 3 เอาชนะไปนะครับ คู่ที่ 2 ครับ Imperium เจอกับ Josh Briggs แล้วก็ Brooks Jensen นะครับ เป็นแมตช์ที่ดีเพราะว่ามี Imperium อยู่ในแมตช์นะครับ คือไม่ได้ต่างจากแมตช์แรกเท่าไหร่ มันคือแมตช์ WWE ที่สนุกอะครับ เพราะว่ามันยังมีตัวดำเนินเนื้อเรื่องดีๆอยู่ เพราะว่านักมวยปล้ำ 2.0 เนี่ยยังดูมีการปล้ำแบบ WWE มากๆอะท่าน้อยๆ แล้วก็มี combo set ธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีความพลิกแพลง ไม่ได้มีความน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับ ก็ทำให้ไอ้พวก 2.0 เนี่ยมีความน่าสนใจน้อยกว่าพอสมควรนะครับ ตอนจบเนี่ย Imperium ใส่ Double Underhook Suplex จากเชือกเส้น 3 กดนับ 3 ไปนะครับ คู่ที่ 3 B-Fab ครับ เจอคาทิน่าโคเทส แมตช์นี้เนี่ยห่วยแตกมากทุกคน B-Fab เองไม่ได้มีฝีมือในการปล้ำใด ๆ เลยนะครับ ผมคิดว่านางปล้ำไม่เป็นด้วยซ้ำ รวมทั้งคาทีน่าเนี่ยก็ดูไม่มี skill การปล้ำเหมือนกัน คือเข้าใจแหละว่ามันเป็นแมตช์คั่นเวลา แต่มันเหมือนกับเอาเด็กฝึกที่ปล้ำไม่เป็นเลยมาลองเวทีเฉยๆครับ เอาขึ้นมาม้วนหน้า 2 ที 3 ที แล้วก็โดนกระทืบแพ้ไป ซึ่ง มันค่อนข้างที่จะ น่าเสียดายอ่ะ มันดูแย่พอสมควรนะครับ หลังจบแมตช์เนี่ยเลกาโดเดลเฟทัสมาเปิดตัวออกมาต่อล้อต่อเถียงกันนิดหน่อยนะครับ แต่ภาพมาที่กลุ่มเจ้าบ่าวของจอห์นนี่กากาโนแล้วก็เด็กสเตอร์ลูมิดนะครับ จอห์นนี่กากาโนเนี่ยบอกว่า งานแต่งงานเนี่ยมันดีนะ แต่ว่า มันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง หลังจากนั้นออสตินเทียรี่ก็เข้ามาในห้องนะครับ แล้วก็บอกว่า ออสตินฉันกลับมาแล้ว เวลาที่เราจะแต่งงานเนี่ยเราจะต้องมี priest มาด้วยใช่ไหมเพื่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันพา priest มาแล้วเดเมียนพีสเดินเข้ามาในห้องนะครับ จอห์นนี่กากาโนบอกว่าไม่ใช่เว้ยไอ้บ้า ไอ้หมอนี่มันชื่อ priest เฉยๆ มันไม่ได้เป็น priest ที่แปลว่าเป็นพระ เออ ช่างมันเถอะ ออสตินเทียรี่นะครับ ก็ ชูมือทำท่าของ The Way นะครับ จอห์นนี่กากาโนส่ายหัวแล้วก็บอกว่าไม่ใช่คืนนี้พวก จอห์นนี่กากาโนกอดออสตินเทียรี่นะครับ ก่อนที่ภาพจะตัดไป ตัดภาพมาที่คาเมโลเฮนะครับ คาเมโลเฮบอกว่า เมื่อ 3 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันเอาชนะทัวร์นาเมนต์มาได้ ฉันยอมรับเลยว่า มันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมสำหรับฉัน แต่ใน 2.0 คาเมโลจะไม่ได้ตัวคนเดียวอีกต่อไป ก่อนหน้านี้เนี่ยฉันโดนลุมจนย่ำแย่ ฉันเลยต้องโทรหาเพื่อนของฉันทริกวิลเลียม ให้เขามาระวังหลังให้ฉัน และสัญญาในมือของฉันนี้ จะกลายเป็นตัวการันตีว่าฉันเนี่ยจะได้เป็นแชมป์อย่างแน่นอน ดุกฮัสซันเปิดตัวออกมาขัดจังหวะนะครับ แล้วก็กวนตีนใส่คาเมโลเฮ ทีนี้เนี่ยคาเมโลเฮกับทริกวิลเลียมก็เลยขึ้นไปลุมกระทืบซะ จากเด็กน้อยแจ่มใสเนี่ยอยู่ๆก็ turn heel แบบงงๆนะครับสำหรับคาเมโลเฮ ตัดภาพมาคู่ 4 นะครับ เคดินคาร์เตอร์กับเคซี่คาเทนซาโรเจอจีจี้โดแลนแล้วก็เจสซี่เจน แมตช์นี้นะครับค่อนข้างแย่มาก คือ มันไม่ได้แย่ที่ตัวแมตช์นะทุกคน มันแย่ที่การจัดช่วงเวลาของแมตช์ คือแมตช์เปิดมาครับล็อกกัน แล้วก็ฉายภาพหลังฉากตอนที่ไคโอไลลี่โดนลอบทำลาย แล้วแมนดี้โรสก็โผล่ขึ้นมาบนเวที ด้วยลุคใหม่ที่ไม่ได้แตกต่างจากเดิม มาลอบทำร้ายเคดินคาร์เตอร์กับเคซี่คาเทนซาโร่ โพสทำหน้าดุๆพอซาเล่วิ่งออกมาอีกคนนึงก็วิ่งหนีออกมานอกเวที แล้วก็เปลี่ยนแมตช์นะครับ จากแท็กทีม 4 คนเนี่ยเป็นแท็กทีม 6 คน คู่ 5 ครับ เคดินคาร์เตอร์ เคซี่คาเทนซาโร่ ซาเร่ เจอจีจี้โดแลน เจสซี่เจ แล้วก็แมนดี้โรส พอเปลี่ยนแมตช์แล้วเนี่ยก็ดูเป็นมวยปล้ำมากขึ้นแล้วกันนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่แมตช์ที่ดีอยู่ดีอ่ะ เพราะว่าทางฝั่งของจีจี้โดแลน เจสซี่เจ แล้วก็แมนดี้โรส ไม่ได้มีการปล้ำที่น่าสนใจทุกคน ต่อให้เคดินคาร์เตอร์ เคซี่คาเทนซาโร่ แล้วก็ซาเร่เนี่ยจะโชว์ combo ที่ดีขนาดไหน มันก็ไม่ได้ดูสนุกมากขึ้นสักเท่าไหร่ นะครับ ที่น่างงที่สุดก็คือแมนดี้โรสกลายเป็น powerhouse เฉย พอมาอยู่ใน NXT ยกคนนั้นยกคนนี้ โอ้โห เบ่งกล้ามโชว์ ซึ่ง ปกติมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะวะ แล้วแมนดี้โรสก็ไม่ได้ดูมีพละกำลังมากกว่าคนอื่นๆเลยอะนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องยอมรับว่าท่าเข่าของแมนดี้โรสสวยดีนะครับ ที่เหลือก็เฉยๆ ตอนจบเนี่ยแมนดี้โรสกระโดดแทงเข่ากดนับ 3 ไป แต่ภาพมาที่วิลเลียมลีเกิลนะครับวิลเลียมลีเกิลเนี่ยบอกว่าหลังจากที่มีการลอบทำร้ายคายโอไลลี่จนไม่สามารถขึ้นปล้ำได้ ผมก็แนะนำนักมวยปล้ำคนใหม่ที่จะขึ้นมาแทนคายโอไลลี่ นั่นก็คือวอมแวกเนอร์ แต่ภาพมาคู่ 6 นะครับลิชฮอลแลนด์เจอเด็กแมวริก แมตช์โชว์โหดของลิชฮอลแลนด์เฉยๆเลยครับ ไม่มีอะไร ออกมาใส่ 2-3 ท่าเอาชนะไปได้ง่ายๆเลย คือ แย่ <laughs> ตอนจบครับลิชฮอลแลนด์ใส่ power slam กดนับ 3 ไป แต่ภาพที่แชมป้านะครับแชมป้าบอกว่า NXT 2.0 เนี่ยมันมีนักมวยปล้ำหน้าใหม่ที่หิวกระหายอยากได้แสง แต่ฉันเนี่ยไม่สนใจหรอกเพราะว่าแชมป์จะต้องตกเป็นของแชมป้าคนนี้อย่างแน่นอน และคืนนี้จะเป็นคืนของฉัน แต่ภาพมาคู่ 7 นะครับคีบาเทอร์เจอกับแดนจามอนแล้วก็ทาวเวอร์สเคลลี่นะครับ ในแมตช์นี้เนี่ยคีบาเทอร์ยังมีลูกบ้ามากมายไม่ต่างจากเดิมนะครับ แต่ว่าแมตช์นี้เนี่ยค่อนข้างยืดเยื้อไปนิด มันมีช่องว่างเพิ่มขึ้นจากคราวที่แล้วพอสมควรนะครับ แล้วพอมันมีช่องว่างเนี่ยเราก็เห็นปัญหาแล้วก็ ความสามารถที่ drop ลงนะครับในเรื่องของการ sell ในเรื่องของการมีเวลาว่างบนเวที มันก็ทำให้เห็นว่าคลีบาเทอร์ที่ดูดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยในสัปดาห์นี้ยังมีความงงๆอยู่ในหลายๆเรื่องนะครับ หลังจบแมตช์นะครับ Diamond Mine เนี่ยแนะนำสมาชิกใหม่ซึ่งเป็นสมาชิกหญิง จากนั้นเนี่ยคูชิดะเปิดตัวออกมาครับแล้วก็ท้าทายกับโรดดิกสตองให้เจอกันในสัปดาห์หน้าเพื่อชิงแชมป์ Cruiserweight ตัดภาพมาคู่ 8 นะครับ ชิงแชมป์ NXT Champion พีทดันเจอกับแชมป้าเจอกับ LA Knight เจอกับวอมแวกเนอร์นะครับแมตช์นี้เนี่ยไม่ได้ต่างจากตอนที่เป็น 4 เศร้า 5 เศร้า แล้วก็มีคีเลนคอร์สเป็นแชมป์เลย คือ 3 คนรุ่นเก่าเนี่ยนะครับอัดกันแบบอย่างเมามันเรียกเสียงเชียร์คนดูได้ยับยับเลยครับ แล้วไอ้วอมแวกเนอร์เนี่ยก็เข้ามาโชว์โหดอัดทั้ง 3 คนกองไป แล้วก็โดนกระทืบ แล้วก็โดนโยนออกไปข้างนอก แมตช์ก็จะวนอยู่แบบนี้ครับวอมแวกเนอร์จะโผล่เข้ามานิดๆหน่อยๆแล้วก็ออกไปไม่ได้มี spot ยาวๆเหมือนคนอื่นๆ ทั้ง 3 คนเนี่ยทำตัวแมตช์ออกมาได้ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องหลักของแมตช์นี้เนี่ยก็จะเป็นแชมป้ากับพีดัน ตอนจบเนี่ยแชมป้าใส่ Fairy Tale Ending กดนับ 3 ไปนะครับ กลายเป็นแชมป์ NXT คนใหม่ ตัดภาพมาที่การแต่งงานของ Dexter Lumis แล้วก็ Indi Hartwell นะครับ ในงานเนี่ยมีการแต่งงานแล้วก็ดำเนินการไปนะครับ จนกระทั่งบาทหลวงเนี่ยถามว่าในงานเนี่ยครับมีใครคัดค้านการแต่งงานครั้งนี้ไหม 90% ในงานนะครับยกมือขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยเด็กสเตอร์ลูมิสก็โชว์ขวานที่ตัวเองพกมาด้วยทำให้ทุกคนหวาดกลัวแล้วก็เอามือลงนะครับ ในงานเนี่ยมีคนพยายามขัดขวาง แต่ก็โดนคนอื่นๆเนี่ยจัดการไปไม่ให้งานล่มนะครับ ในการแต่งงานครั้งนี้เนี่ยเด็กสเตอร์ลูมิสพูดว่ายอมรับอินดี้ฮาร์ดเวลเป็นเจ้าสาวเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็งานแต่งงานนี้สำเร็จไปได้ด้วยดี ก่อนจบนะครับ บรอนเบเกอร์เข้ามาแสดงความยินดีกับทอมัสโซแชมปาที่ได้แชมป์นะฮะ และทั้งคู่ก็ยืนมองหน้ากันก่อนที่จะถอนหายใจใส่กันแล้วภาพก็ตัดไปนะครับผม สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกครับคาเมโลเฮกับทริกวิลเลียมเพื่อนของเขาเนี่ยลุมกระทืบดุกฮัสซันนะครับ เหตุการณ์ที่ 2 ครับแมนดี้โรสกลับมาด้วยลุคใหม่ที่ไม่ได้ต่างจากเดิม นอกจากแค่เปลี่ยนชุดแล้วก็สีผม เหตุการณ์ที่ 3 นะครับคายโอไลลี่เนี่ยโดนพีดันกับลิชฮอลแลนด์ลอบทำร้ายจนไม่สามารถชิงแชมป์ได้ และเหตุการณ์ที่ 4 ครับ งานแต่งงานของเด็กสเตอร์ลูมิสกับอินดี้ฮาร์ดเวลเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดี สรุปแมตช์กันหน่อยครับ LA Knight กับบอนเบรเกอร์นะครับบอนเบรเกอร์ชนะไปได้ คู่ที่ 2 ครับ Imperium กับจอห์นทริกบุ๊กจัสเซนนะครับ Imperium เอาชนะไปได้ คู่ที่ 3 B-Fab ครับเจอกับคาทีน่าโคเทส B-Fab เอาชนะไปได้ คู่ที่ 4 เคดินคาร์เตอร์ครับกับเคซี่คาเทนซาโรเจอกับจีจี้โดแลนแล้วก็เจสซี่เจนเคดินคาร์เตอร์กับเคซี่คาเทนซาโรเนี่ยเอาชนะไปได้นะครับ คู่ที่ 5 เคดินคาร์เตอร์เคซี่คาเทนซาโรซาเล่นะครับเจอกับจีจี้โดแลนเจสซี่เจนแมดดี้โรสจีจี้โดแลนเจสซี่เจนแมดดี้โรสเอาชนะไปได้ครับ คู่ที่ 6 ลิชฮอลแลนด์เจอกับเด็กเมลริกลิชฮอลแลนด์เอาชนะไปได้ คู่ที่ 7 คีบาเทอร์ครับเจอกับแดนจามอนทาวเวอร์สเคลลี่นะครับคลีบาเทอร์เอาชนะไปได้ แล้วคู่ที่ 8 ชิงแชมป์ NXT Champion นะครับพีดันทอมัสโซแชมป้า LA Knight วอมแวกเนอร์นะครับทอมัสโซแชมป้าเอาชนะไปได้ ในอีเวนต์นี้นะทุกคนผมค่อนข้างผิดหวังมากๆ พูดตามตรงนะครับ เพราะรู้สึกว่า NXT 2.0 ไม่ได้ให้ความเคารพนักมวยปล้ำเก่าๆเลยครับ มันคือการ บอกเป็นนัยๆของวินส์ว่า เนี่ยกูทำ 2.0 แล้ว พวกมึงตัวเก่าๆออกไปให้หมด มันเป็นอะไรที่โดนเขี่ยทิ้งเขี่ยขว้างพอสมควร นะครับผม ต้องบอกว่าการจัดฉากของ NXT 2.0 เนี่ย วิธีการนั่งของคนดูเนี่ยมันเหมือน Lucha Underground เหมือนกันนะ แต่ว่าสดใสกว่านะครับ มันดูสดใส มันดูสว่างกว่า ซึ่ง ข้อดีเนี่ยคือมันเห็นบรรยากาศโดยรวมทุกคน แต่ข้อเสียของมันเนี่ย ถ้าแมตช์น่าเบื่อเนี่ยโชว์ดูแย่เลย เพราะว่าเราจะเห็นคนดูนั่งเปื่อยๆอ่ะทุกคน คนดูนั่งเปื่อยๆเล่นมือถือแล้วก็แบบ ไม่เชียร์ มันทำให้ มวยปล้ำดูไม่สนุก มันทำให้เห็นว่าคนดูไม่ enjoy ขนาดไหน ซึ่งในสัปดาห์นี้แมตช์ กว่าครึ่งแม่งก็ไม่สนุกจริงๆ นะครับ ถ้าเป็น NXT ก่อนหน้านี้ ที่เป็น NXT ยุคเก่า แล้ว เปิดไฟสว่างเห็นคนดูแบบเนี้ย เรารู้สึกว่าอันนั้นน่ะจะเป็นผลดีเว้ย เพราะคนดูจะสนุก แต่สัปดาห์นี้แม่งไม่สนุกเลย แล้วคนดูแม่งก็นั่งเงียบมาก คนดูจะเชียร์ก็ตอนที่ นักมวยปล้ำ NXT รุ่นเก่าสู้กันเองอ่ะ คนดูจะเชียร์ คนดูจะสนุกนะครับ แล้วก็ การเอาหน้าใหม่มาชนะตัวเด่นของ NXT รุ่นเก่าเนี่ย คือแบบ LA Knight แพ้อะทุกคน LA Knight ที่กำลังจะชิงแชมป์ NXT Champion อะแพ้ให้กับหน้าใหม่ที่ เพิ่งเดบิวต์ วันนี้ ปล้ำใน NXT แมตช์แรกชนะ LA Knight เลย แล้วชนะ clean ด้วย ผมงงมาก แม่งไม่ได้รวบกด แม่งไม่ได้โกงชนะ แม่งชนะ clean ทุกคน เรารู้สึกว่าโห LA Knight เนี่ยนะ ตัวหลักเลยนะ story แบกเรตติ้งมาสักพักเลยนะ อยู่ดีๆมาแพ้แบบไม่เห็นค่า แล้วตัวของไอ้ Bron Breakker เนี่ย มันก็ไม่ได้ดู มีแมตช์ที่ดี ไม่ได้มีการดำเนินเรื่องที่ดี มีแค่ตัวใหญ่แล้วก็มีพลังเฉยๆอะ คือ ไม่ค่อย work เลยอะทุกคน ไม่ค่อย work มากๆ พวกนักมวยปล้ำ 2.0 น่ะ แม่งไม่มีท่าที่เป็นแบบท่าเฉพาะเหมือนกับ NXT ยุคแรกนึกออกปะ ผมขออนุญาตใช้คำว่ายุคใหม่กับยุคเก่าแล้วกัน ไอ้พวกยุคเก่าเนี่ยมันจะมี combo set มันจะมีท่าใหม่ๆ มันจะมีจังหวะใหม่ๆ ที่จะพลิกแพลงได้ตลอดเวลา แต่ไอ้ตัวรุ่นใหม่เนี่ยแม่งไม่มีอะไรเลยทุกคน แม่งคือ combo set แบบ Five Move of Doom อะ clothesline clothesline 1 move ตู้มเบ่งกล้าม แล้วที่เหมือนกันทุกคนก็คือ พอมึงทุ่มเสร็จหนึ่งทีมึงจะแหกปากกันทุกคน จะแหกปากทำเหี้ยอะไรนักหนา คือ ทุ่มแล้วก็ ทุ่มแล้วก็ เป็นอะไร เป็นอะไรกัน แบบโอ้โห นั่งดูแล้วก็แบบ คือการทุ่มแล้ว ตะโกนออกมาเนี่ยมันสื่อว่า เนี่ยฉันใช้พลังอย่างเต็มที่นะเนี่ยฉันสะใจมากเลย แต่มันไม่ใช่ทุกครั้งไงครับ ไอ้พวกรุ่นเก่าก็ทำการแหกปากอะแต่นั่นมันคือการจบ combo set ที่ใส่มาแบบ4ท่า5ท่าแล้วตุ้มจบสวยๆ ถึงจะแหกปาก ไอ้นี่แค่ body slam ก็แหกปากแล้วอะแค่ clothesline ก็แหกปากแล้วอะเรารู้สึกว่าแบบ volume มันต่างกัน ไปพอสมควรอะ นึกออกไหมครับ ผมรู้สึกว่าวินส์แม็กแมนอะฉวยโอกาสนี้เว้ย ให้นักมวยปล้ำหน้าใหม่อะเหยียบย่ำนักมวยปล้ำหน้าเก่า ก่อนที่จะโละทิ้ง เพราะว่าณตอนนี้ มันยังมีตัวเก่าอยู่ วินส์แม็กแมนไม่สนใจแน่นอนจากที่ดูแล้วเนี่ย คือตัวเก่าจะเป็นบันไดให้ตัวใหญ่ให้ตัวใหม่เหยียบเท่านั้น กลายเป็นว่า LA Knight ที่เนื้อเรื่องดีมาตอน Million Dollar Man เนี่ย จะโดนเหยียบข้ามไป บิวตัวใหม่ขึ้นมา ล่าสุดไอบอนเบรเกอร์เนี่ยดูแววจะได้ชิงแชมป์กับแชมป้าแล้วนะ ซึ่งถ้าชนะแชมป้าผมก็ไม่แปลกใจอะ่ะ ตอนแรกผมนึกว่าไอแมตช์สี่เศร้าที่ มันยัดวอมแวกเนอร์เข้ามาเนี่ย ผมนึกว่าวอมแวกเนอร์จะชนะด้วยซ้ำ เพราะว่าวันนี้เนี่ยดูนักมวยปล้ำหน้าใหม่ แม่ง ดูดีกว่าบทบาทแม่งดูหนักกว่าพวกรุ่นเก่าเยอะเลยอะ ซึ่งผมรู้สึกว่าโห มันเป็นการไม่ให้เกียรติรุ่นเก่าพอสมควรนะ ผมรู้สึกว่าถ้ามึงค่อยๆบิวขึ้นมาในขณะที่แบบ ให้รุ่นเก่า มีพื้นที่ยืนพอสมควร แล้วก็ค่อยๆดันรุ่นใหม่ขึ้นมา แม่งดีกว่า ไอเด็กรุ่นใหม่พวกนี้แม่งจะได้รับการยอมรับที่ดีกว่า ตอนนี้เนี่ยรุ่นใหม่ขึ้นมาปล้ำถ้าชนะตัวรุ่นเก่าคนดูแม่งโห่เลย จริง ยิ่งโดยเฉพาะในคู่เอกนะ คู่เอกเนี่ย ตัวของวอมแวกเนอร์นะครับ โดน build story มาว่า เป็นคนที่เข้าไปช่วยไคโอไลลี่ด้วยนะ คือไคโอไลลี่โดนพีดันกับริชฮอลแลนด์เข้าไปลุมกระทืบหลังฉากใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ยไอวอมแวกเนอร์เนี่ยเป็นคนเข้าไปช่วยด้วยนะ นั่นหมายความว่ามันเป็นพระเอกที่เข้าไปช่วย แต่พออยู่ในแมตช์คนดูแม่งโห่ยับเลย คนดูไม่เอาเลยครับ คนดูโห่แบบโหอะไรวะเนี่ย มามึงก็เก่งเกิน ทุ่ม3คน4คนกันเด็นแล้วก็แบบโอ้โหเบ่งกล้ามโชว์ ซึ่ง มึงแค่สูงอะ นึกออกไหมทุกคน ผมนั่งดูอะมึง clothesline มึงยังล้มเลย การเคลื่อนไหวมันแย่มากทุกคน เรารู้สึกว่าแบบ ไม่ดีอ่ะไม่ดีมากๆนะครับแล้วก็แมตช์ของ B-Fab เนี่ย ไอ้ B-Fab เนี่ยผมไม่รู้ว่านางเป็นนักมวยปล้ำหรือเปล่าแต่พูดตรงนี้เลยว่า skill การปล้ำแย่มาก มีแต่ character แล้วก็ไอเด็กใหม่ที่ใส่หน้ากากขึ้นมาปล้ำอ่ะไม่มีอะไรเหมือนกัน ไอ้ B-Fab ว่าแย่แล้วอีตัวนี้แย่กว่า คือ อย่าว่าแต่ปล้ำเลยครับ แม่งเคลื่อนไหวยังไม่ได้เลยมาม้วนหน้า2ทีแล้วก็โดนกระทืบคือเอาขึ้นมาทำไม งงมากไม่เป็นการทำลายลีกหญิงที่ NXT ปั้นมาอย่างยาวนานอะ ลีกหญิง NXT อะ เอาจริงๆนะพูดจริงๆแม่งดีที่สุดใน WWE แหละ ให้แม่งเป็นเบกกี้ลินให้แม่งเป็นซาชาแบงค์ด้วยเจอลีกหญิงใน NXT อ่ะก็ตายห่าหมด แต่ณวันเนี้ย ลีกหญิงแม่งโดนทำลายโดย B-Fab แล้วก็ไอเด็กหน้ากากนะ เละมากทุกคนเละจริงและคาดว่าหลังจากนี้แม่งก็จะเป็นแบบนี้ต่อไปเว้ยเพราะว่าไอ้พวกที่มีฝีมือจะต้องกลายเป็นบันไดให้หน้าใหม่พวกนี้ขึ้นไป นึกออกไหมครับแม่งน่าเสียดายเหมือนกันนะ เรารู้สึกว่า NXT แม่งจะกลายเป็นค่ายที่แบบ ค่ายพัฒนาทักษะจริงๆอ่ะ มีแต่อะไรที่ไม่สมเหตุสมผลเต็มไปหมดผมเชื่อว่าอีกไม่นานแชมป้าน่าจะเสียแชมป์และเข็มขัดก็จะถูกเปลี่ยน แม่งจะ modify เข็มขัดใหม่แน่นอนอ่ะดูทรงแล้ว ไม่น่าจะได้ใช้ ธีมที่เป็นธีมเข็มขัดเดิมอ่ะเพราะว่ามันเข็มขัดเดิมมันดูดิบไปหน่อย เราเห็นชัดมากนะทุกคนเอาจริงๆไอ้พวกหน้าใหม่ที่โผล่มาในวันเนี้ย ดูสะอาดสะอ้านดูสดใส เทียบกับไอ้พวกตัวเก่าที่แบบ ผิวสีแทนกล้ามล่ำๆเข่าเยอะๆหัวยุ่งๆ แม่งเห็นภาพแตกต่างชัดมากอะ ทุกคน แล้วก็มีการใส่เนื้อเรื่องโดยที่แบบ what the fuck อะ ผมค่อนข้างที่จะผิดหวังมากๆนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่ชอบเลยก็คือ การฉายการลอบทำร้ายหลังฉากระหว่างปล้ำเว้ยทุกคน คืองงชิบหาย ในแมตช์ของจีจี้โดแลนกับเคซี่คาเทนซาโร่เนี่ยนะครับ ตอนที่เขาล็อกกันอยู่เว้ยทุกคน อยู่ดีๆก็มีจอหลังฉากมา แล้วก็เป็นไคโอไลลี่กำลังโดนกระทืบเหมือนแบบดูกล้องวงจรปิดอะนึกออกปะ แล้วก็บนเวทีก็ล็อกกันโง่ๆอยู่อย่างนั้นอะประมาณแบบ30วินาที40วินาทีเรารู้สึกว่าเชี่ยมึงจะไม่ให้เกียรติคนปล้ำหน่อยเหรอวะ ไอฉากกระทืบกันหลังฉากมึงก็เอาไปฉายช่วงเบรกสิ หลังจบแมตช์ก่อนเริ่มแมตช์หาเหวอะไรอะ เวลาเยอะแยะไม่ฉายมาฉายทำเหี้ยอะไรตอนเขาปล้ำอยู่ เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยบ้าหรือเปล่า มันขัดแล้วมันก็ไม่ให้เกียรติคนปล้ำนะเว้ย และที่สำคัญก็คือกรรมการแม่งเดินไปบอกว่าเนี่ยกำลังจะโดน เนี่ยกำลังจะฉายแล้วนะเพราะฉะนั้นพวกเธอจะต้องล็อกแล้วท่าล็อกแม่งก็เป็นท่าอะไรก็ไม่รู้ ค่อนข้างแย่ ผมว่าจังหวะอันนี้ไม่ดีไม่ดีมากๆ แล้วแม่งก็น่าจะมีต่อไปด้วยนะครับ กลายเป็น production แม่งก็เพี้ยนไปด้วยเลยตอนนี้ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าเสียดายก็คือคายโอไลลี่ครับทุกคน คายโอไลลี่ที่อดัมโคปั้นมาอย่างสุดตัว โดน WWE เอาตีนเขี่ยไปแล้ว คือโยนทิ้งไปเลยอะ เนี่ย คายโอไลลี่ไม่ต้องปล้ำ ออกไปเลย แล้วตัวใหม่เข้า แล้วคายโอไลลี่ก็ไม่มีบท promo ตอนเริ่มรายการก็นิดเดียว 3 คำมั้ง ถึงเวลาแล้ว แล้วก็โดนเขี่ยออกไป เศร้านะ ในขณะที่ NXT พยายามดันคายโอไลลี่ ซึ่งโอเค เรารู้กันอยู่ว่าคายโอไลลี่คนไม่ซื้อหรอก นึกออกปะ คายโอไลลี่เป็นหน้าตาของสมาคมไม่ได้หรอก เพราะว่าบุคลิก เพราะว่าสไตล์การพูดของพี่แกมันไม่เดือดพอ แต่มันก็ไม่น่าจะอดปล้ำขนาดเนี้ย แต่ <coughs> มันก็ไม่น่าจะอดปล้ำขนาดเนี้ยนึกออกปะนี่คือโดนเขี่ยทิ้งรอวันไล่ออกอย่างเดียวเลยนะ ผมเชื่อว่าใน NXT เนี่ย เดี๋ยวจะมีนักมวยปล้ำโดนไล่ออกอีกเยอะพอสมควรเลย หลังจากที่ใช้งานเสร็จแล้วเนี่ย WWE น่าจะปลดทิ้งอะ ซึ่ง เศร้าอะผมค่อนข้างเศร้านะ ผมรู้สึกว่าแม่งไม่ดีมากๆ แวบหนึ่งอะทุกคนตอนที่ทำคลิป อันนี้อยู่อะตอนที่นั่งดูอยู่อะ มีแวบในใจผมแบบ เชี่ยกูเลิกทำคลิป NXT ดีกว่ามั้ง แม่งแย่เกินไปอะ มันแย่เกินกว่า แม่งแย่เกินกว่า Raw SmackDown อีกนะทุกคน นึกออกไหม Raw SmackDown เนี่ยอาจยกให้เป็น Raw เลยที่ทุกคนด่ากันอย่างหนักหน่วง Raw เนี่ย เนื้อเรื่องเละเทะการปล้ำไม่ค่อยดี แต่ทุกอย่างมันอยู่ในธีมเดียวกันนึกออกปะ แต่ใน NXT ตอนนี้แม่งกระจัดกระจายย่อยยับแบบ แม่งเละเทะเหมือนสีในโลโก้มันอะนึกออกปะ คือมึงเอาที่อะไรมาก็ไม่รู้โยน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 ลงไปแล้วแม่งก็เละเทะเพะพังไปหมด ผมรู้สึกว่าแบบเชี่ยมึงทำกับค่ายที่แบบ สนุกสนานขนาดนั้นอะให้กลายเป็นค่ายแบบนี้ได้ยังไงวะ คิดอะไรอยู่ น่าเสียดายชิบหายเลย แต่ว่ามุมหนึ่งทุกคน ผมจะพยายามที่จะคิดว่า มันเป็นการเริ่มใหม่ คือมันเป็นการเริ่มใหม่ที่โยนอันเก่าทิ้งอ่ะ เพราะฉะนั้นเราที่ติดตามอันเก่าอยู่แล้ว แล้วมาเจออันใหม่ที่มันโละอ่ะ เราก็จะเซ็งๆหน่อย แต่ว่ารอดูในสัปดาห์ถัดๆไปครับ อะไรลงตัวขึ้นมันก็น่าจะดีขึ้น ผมคิดว่านะ อย่างน้อยเนี่ย รอดู เส้นทาง แล้วก็ character ของ NXT 2.0 เนี่ยให้มันชัดเจนก่อน ตอนนี้มันยังไม่ชัดเจน มันก็จะมีแต่ความชิบหายเนี่ยแหละอย่างที่ด่าไป แต่ว่าถ้ามันชัดเจนขึ้นมันอาจจะดีขึ้นทุกคน พอเราดูแล้วเราเข้าใจว่าNXT 2.0 มี character แบบนี้ มีการต้องการนำเสนอแบบนี้ เราก็อาจจะเข้าใจได้ว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไร แล้วมันก็ถูกบั่นทอนสิ่งต่างๆไปด้วยเหตุผลอะไร ก็ต้องรอดูกันนะครับ ผมคิดว่าน่าจะอีกมี 3-4 เดือนนู่นแน่กว่าจะเริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับ ตอนนี้ก็ ปลุกปั้นนักมวยปล้ำตัวใหม่ๆไปก่อนนะฮะ ยังไงก็ พักไว้ก่อน ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่ามันไม่สนุกก็ พักไปได้นะครับ ผมเองก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสนุกเหมือนกัน <laughs> หวังว่าครับ รออะไรมันลงตัวลงตัวก่อน อย่าเพิ่งรีบตัดสิน แต่ผมด่าไปแล้วนะ แต่อย่าเพิ่งรีบตัดสิน <laughs> อะไรวะเนี่ยนะครับ โอเค ใครดูมาถึงตอนนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ ใครอยากสนับสนุนก็สมัครสมาชิกได้ ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะฮะ ผมจะรีบเข้าไปตอบให้เร็วที่สุด ผมอาจจะตอบช้าหน่อยนะทุกคน แต่ผมจะพยายามเข้าไปตอบทุกๆคอมเมนต์นะครับ และยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ